สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกุม ดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีกุม ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ อาจารย์ขอสวัสดีปีใหม่แฟนคลับชาวราศีกุมทุกท่านครับ เข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงของท่านจะเป็นเช่นไร คนราศีกุมมีดาวพระราหูครับ เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน เป็นคนธาตุลม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในเดือนมกราคมนี้ มีปัญหาเข้ามาหาท่านครับ ปัญหาหนักๆเลยก็คือเกี่ยวกับด้านการเงิน การเงินของท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะครับ ในเดือนนี้จะมีเหตุการณ์หลายอย่าง แต่อาจารย์มองแล้วว่าการเงินสำคัญสุดครับในช่วงนี้ ในเดือนมกราคมนี้ครับ มีดาวหลายดวงครับ ที่จรมาตกอยู่ในภพวินาศของคนราศีกุม จากเดิมทีที่มีดาวพฤหัสและดาวพระเสาร์ตกมาก่อนหน้านี้แล้ว ในเดือนนี้จะมีดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพระศุกร์ครับ เข้ามาจรร่วมด้วยอีก ดังนั้นเดือนนี้จะค่อนข้างเครียดเลยทีเดียว แต่ก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆครับ ชาวราศีกุมจะต้องอดทนอีกสักหน่อยนะครับ เพราะถ้าเป็นดวงรายปีแล้วอาจารย์ทายไว้ว่าในช่วงเดือนมกราถึงมีนาคมจะไม่ค่อยดีนะ แต่พอเข้าเดือนเมษาดวงของท่านจะเริ่มดีแน่นอนครับ ในเดือนมกราคมมีดาวดวงใดย้ายกันบ้าง ในช่วงต้นเดือนครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ หก มกราคม ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพลาภะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้ ดาวพระศุกร์จะช่วยให้คนราศีกุมฝ่าฟันวิกฤตไปได้ครับ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพวินาศครับ อาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟครับ มาตกอยู่ในภพวินาศ และเป็นดาวคู่ปัตตินิของคนราศีกุมด้วย ตรงนี้มองถึงการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างท่านและคู่รักนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพกัมมะครับ พระเกตุกุมกัมมะ เทวดาจะเข้าช่วยเกี่ยวกับด้านการงานของคนราศีกุม และสุดท้ายครับในวันที่ สามสิบ มกราคม ดาวพระศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกุมนี่คือภพวินาศครับ ดวงนี้อาจจะสร้างปัญหาให้คนราศีกุมในช่วงปลายเดือนได้ สำหรับดาวหลักใหญ่ๆครับยังสถิตอยู่ที่มุมเดิม ดาวพระราหูยังอยู่ในภพพันธุ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดียังตกอยู่ในภพวินาศ ดาวมฤตยูและดาวอังคารครับยังอยู่ในภพสหัชชะ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดวงดาวทั้งหมดที่ส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีกุมในเดือนมกราคมนี้ครับ อาจารย์ก็จะขอเริ่มคำทำนายดวงให้กับคนราศีกุมโดยที่จะเริ่มจากด้านการงานก่อนครับ ด้านการงานของคนราศีกุมในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ การงานของท่านและธุรกิจของท่าน ยังมองถึงความมั่นคงครับ ดาวการงานของท่านคือดาวอังคาร โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เดือนนี้ไม่มีอะไรโดดเด่นครับ ธุรกิจก็เรียกว่าค่อนข้างเงียบ แต่ยังพอเรียกได้ว่าสามารถประคับประคองและเดินต่อไปได้สบายครับ ดาวการงานของท่านยังมั่นคงอยู่ เดือนนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับด้านอารมณ์นะครับ เพราะเดือนนี้คนราศีกุมอาจจะเกิดความเครียดที่มาจากหลายๆด้าน และมาส่งผลกระทบเกี่ยวกับด้านการงานของท่านครับ เดือนนี้อาจจะหัวร้อนเป็นพิเศษ และจะไม่ได้ดั่งใจกับบุตรและบริวาร บุตรและบริวารของท่านอาจจะสร้างปัญหาให้แก่ท่านครับ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ เอกสารสัญญาต่างๆอาจจะเกิดการผิดพลาด การนัดหมายธุรกิจของท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเลื่อนออกไป แต่โดยรวมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้น คนราศีกุมมีหนทางและสามารถแก้ไขได้ครับ มาถึงด้านการเงินของคนราศีกุมในเดือนมกราคมนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ต้นปีนะ ปัญหาการเงินของท่าน ยังจะสร้างปัญหาให้กับท่าน เกิดการปวดหัวได้ครับ เพราะการเงินของท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก รายจ่ายของท่านบางรายการอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ รายจ่ายของท่านส่วนใหญ่แล้วมักจะมาจากบุตรหลานนะ หรือเกิดจากการลงทุน ดังนั้นอาจารย์บอกไว้เลยนะครับว่าในช่วงนี้ดาวการเงินของท่านตกวินาศ และยังมีดาวอีกหลายดวงตกวินาศด้วย ทำให้การเงินของท่านไม่ค่อยดี เรียกได้ว่ารายรับของท่านน้อยลงครับ หรือบางท่านรายรับไม่ค่อยมีเลยครับ แต่กลับกลายว่ารายจ่ายของท่านยังมีมากขึ้นและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อทราบเช่นนี้ ควรที่จะวางแผน และรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินด้วยนะครับ มาถึงด้านความรักของคนราศีกุมครับ สถานการณ์จะไม่ดีในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ของท่าน ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟ จะตกอยู่ในภพวินาศของคนราศีกุม จะเกิดเหตุเกี่ยวกับการทะเลาะหรือการเข้าใจผิดกันอย่างใหญ่หลวงครับ ดังนั้นอารมณ์เป็นเหตุสำคัญ อาจจะทำให้ท่านทะเลาะกัน สำหรับบางท่านอาจจะมีการถึงทำร้ายร่างกายกันเลยนะครับ ดังนั้นควรระมัดระวังในจุดนี้ด้วย เพราะการทะเลาะ สาเหตุหนึ่งอาจจะมาเกี่ยวกับด้านการเงินครับ การทะเลาะจะไม่ทำอะไรให้ดีขึ้น ดังนั้นอาจารย์แนะนำ ให้ควรที่จะหลีกเลี่ยงในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะดาวความรักดาวประจำตัวของท่าน และดาวอีกหลายๆดวงตกอยู่ในภพวินาศ แต่มันเป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับ มาถึงด้านสุขภาพ และอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมของคนราศีกุม ดีหน่อยครับ เมื่อดาวเสาร์ตกอยู่ในภพวินาศ ดังนั้นเหตุการณ์ร้ายแรงหรือโรคภัยไข้เจ็บที่หมายความว่า เป็นอาการที่ร้ายแรงหรือโรคร้ายจะไม่บังเกิดกับคนราศีกุมครับ แต่ในเดือนนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ครับ เพราะท่านมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ สาเหตุมาจากความเครียด เพราะในเดือนนี้มีเรื่องกระทบกระเทือนทางจิตใจ ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพของท่านได้ครับ มีเกณฑ์ที่เจ็บป่วย พ่อแม่ ผู้อาวุโสภายในบ้าน มีเกณฑ์ที่จะล้มป่วยด้วยครับ บุตรหลานก็มีเกณฑ์ที่จะป่วย เพราะท่านมีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับค่ายาค่ารักษาตัวของตนเองและคนในบ้านครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภของคนราศีกุม ในเดือนมกราคมนี้ก็ยังมีพอให้ได้ชื่นใจครับ ดาวพระเกตได้มากุมอยู่ในภพกัมมะ เทวดาจะเข้าช่วยเกี่ยวกับด้านการงาน เทวดาจะช่วยในยามเมื่อท่านวิกฤตครับ นั่นก็คือยามที่เงินท่านจะหมด ก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภกับเขาได้บ้าง หมายเลขมงคล หมายเลขในดวง ของคนราศีกุมในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข สี่สิบห้า สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด ครับ อาจารย์แนะนำให้เสี่ยงโชคจากการเดินทางไกล หรือเสี่ยงโชคกับคนแปลกหน้านะครับ มาจากทางทิศตะวันออกและทางทิศเหนือ จะนำโชคมาให้คนราศีกุมอย่างดี ดวงในเดือนนี้ของคนราศีกุมค่อนข้างจะน่าปวดหัวนะครับ ปัญหาหลักของท่านมาจากการเงิน และมันจะกระทบกระเทือนไปหลายๆด้าน รวมไปถึงด้านความรักของท่านและสุขภาพด้วย แต่ก็ยังดีครับ ยังมีโชคจากการเสี่ยงโชคที่จะช่วยให้ท่านลืมตาอ้าปากได้บ้าง ดังนั้นเมื่อท่านรู้แล้วว่าปัญหาการเงินจะเกิดในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เตรียมตัวและวางแผนรับมือได้เลยนะ อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับ ชาวราศีกุมของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ในเดือนมกราคม ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ